ครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องรอบรู้เรื่องโทรศัพท์ก็จะมาบอกวิธี ในการอัปเดตซอฟต์แวร์ ที่หลายท่านถามเข้ามาว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์อัปเดตยังไง ผู้ที่ใช้ระบบ Android นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าได้เลยนะฮะกดไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นมันจะมีนี่ฮะอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวนี้ฮะเราก็กดเข้าไปได้เลย แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดและติดตั้ง เรากดเข้าไป ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าการใช้ข้อมูลมือถือเพื่อดาวน์โหลดอาจมีค่าใช้จ่าย คือเราจะใช้เป็น Wi-Fi หรือเป็นมือถือก็ได้นะฮะ แนะนำนะฮะ ถ้าบ้านบ้านใครที่มี Wi-Fi ก็ควรใช้ Wi-Fi นะครับ มันจะทำให้เสถียรเสถียรมากกว่านะครับ ถ้าเราจะอัปเดตเราก็กดตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดตัวนี้เรากดดาวน์โหลดได้เลย ตรงนี้เขาก็จะเริ่มการดาวน์โหลดแล้ว ตรงนี้ฮะมันจะขึ้นแถบดาวน์โหลดกำลังดาวน์โหลด ตอนนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่มากับโทรศัพท์ เราก็จะได้อัปเดตข้อมูลใหม่ๆ คือถ้าถ้าในกรณีถ้ามันขึ้นมาให้อัปเดตแบบนี้ เราก็ต้องอัปเดตทุกครั้งนะครับ เพราะว่าการถ้าการที่เราไม่ได้อัปเดตเลย ถ้าท่านใดเนี่ยมีแอปที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราหรือว่าเป็นแอปธนาคารเนี่ย คือมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะมีวิธีในการที่จะเข้ามาเจาะระบบของเรา เราหมั่นเข้าไปดูนะครับว่ามันโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีมีการให้อัปเดตหรือยัง ถ้ามีเราก็สามารถอัปเดตได้เลย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะมาแฮกข้อมูลของเรานะฮะทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับ ตัวนี้ก็ต้องต้องรอเวลาทำการดาวน์โหลดก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวจะขอตัดไปเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า มาดูตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป คือ ตรงนี้ฮะ อ่า ติดตั้งตอนนี้ ถ้าเราติดตั้งตอนนี้ก็คือระบบจะทำการติดตั้งได้เลย อ่า เดี๋ยวเราไปกด อันนี้คือขั้น อ่า ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะให้ติดตั้งตอนนี้ เราก็ติดตั้งตอนนี้ ตัวนี้จะใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า เราก็ติดตั้งได้เลย อ่า เราก็ทำการติดตั้งตอนนี้ ตอนนี้เขาก็กำลังทำการ อ่า อัปเดตระบบ อ่า ตอนนี้ก็ใช้เวลานิดนึงนะฮะ ตอนนี้ระบบก็จะทำการอัปเดต เครื่องก็จะ จะทำการ อ่า ปิดเปิดอัตโนมัติ นี้เขาก็จะกำลังทำการติดตั้ง รอสักครู่ครับ อย่าลืมเหลือพื้นที่ไว้ติดตั้ง อ่า ซอฟต์แวร์ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างใช้พื้นที่นิดหนึ่งตอนนี้เครื่องก็กำลังอัปเดตซอฟต์แวร์ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เครื่องก็ทำการรีเซ็ตตัวเอง อ่า ที่จะเริ่มต้นใหม่นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวก็จะมาดู ตอนนี้ก็คือใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีกนิดหนึ่งตอนนี้เครื่องก็กำลังปรับแอปอยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เครื่องก็ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พอเครื่องเราทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เสร็จแล้วให้เรากดไปดูว่า อ่า มันขึ้นเวอร์ชันอะไร นี่ฮะ นี่ฮะ อัปเดตซอฟต์แวร์ของคุณ อ่า เป็นเวอร์ชันล่าสุด เวอร์ชัน One U I ห้าจุดหนึ่ง เรียบร้อยฮะตอนนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องรอบรู้เรื่องโทรศัพท์ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ